แบบนี้ตามมาด้วย9ด้วยครับผมสวยงามคูณ6แล้วครับผมนะตามมาด้วยคิวอีกอู้ยเกือบแมนเต็มแถวผมคูณ7ไปแล้วแบบนี้เรียบร้อยดีครับผม สวัสดีครับผมมาพอครับผมสล็อตทุนหน่อยเช่นเคยครับผมนะ มาเล่นค่ายแพ็กมาตริกเพหรือว่า PP เช่นเคยผมนะวันนี้ก็มาแนะนำกับเกม Spin Score ได้พี่น้องเด้อ มากับทุน110 บาทนะผมนะโอ้โหจัดไปเลยครับผม100 รอบ โอ้ย มาผม K กับ A สวยสวยงามแบบนี้ตามมาด้วย9โอ้โหเต็มเต็มครับผมไล่เข้าไปอีก10สวยสวยงามๆได้อีกบ่นี่โอ้ยมันก็บ่ไหลตรอวะ มา อุ้ยหมื่นประตูเรียบร้อยดีผมวายคูณ8ไปแล้วครับผมนะ โอ้โหเต็มเต็มแผงเมกามาแล้วครับผม ตัวแรกเลยครับผมโอ้โหสวยงามกันไปเลย75 บาทเท่านั้นแหละพี่น้องเบาๆครับผมสราปินสกอร์มาแรงครับผมนะ 7K แล้วไง จัดไปอีกสีเพื่อน จัดไปอีกหน่อยครับผมขอเมกาอีกเนี่ย มอมีอย่างเลยติวะ เอาเก่าจัดไปผมเต็มเต็มแถวไปแล้วครับผมแบบนี้ตามมาเอต่อเนื่องได้ว่านักเตะนกฮูกมาแล้วพี่น้องนักเตะนกฮูกนักเตะนกฮูก นักเตะลิงกับนักเตะเสือคอยท่านใดๆอยู่เอารับไปตัวแบบนี้สแคตเตอร์โอ้โหได้บอลเรียบร้อยดีครับผมนะ โอ้โห จัดไปเอา รวบรวมโอ้ย สลีปนะผมนั้นเรียบร้อยดีแบบนี้10 รอบ เอาเก่ากับคิวเต็มเต็มแถวผมเริ่มต้นที่คูณ2มาแล้วแบบนี้ มาอีกตัว มันบ่ยากเลยล่ะหัวหน้ามันบ่ยากดี จัดไปเลยผมนะ โอ้โหจัดไปเคคูณ2ครับผมนะจัดไปอีกคูณ3แล้วแบบนี้ตามมาด้วยนักเตะนกฮูกอีกแล้วครับผมคูณ4จัดไปบ่นี่โอ้โหบ่ไหลตรอเลยครับผมนะ จัดเอาไปเอาคิวมา นักเตะหมีคอยไปไหน นักเตะหมีคอยคือบอกว่า โอเคสวยๆแบบนี้ตามมาด้วย9ด้วยครับผมสวยงามคูณ6แล้วครับผมนะตามมาด้วยคิวอีกอุ้ยเกือบแมนเต็มแถวผมคูณ7ไปแล้วแบบนี้เรียบร้อยดีผมไนซ์โค้งมาอีกครับผม ในมาแล้วผม44 บาทแบบนี้ก็เอามาเต็มแถวดิโอ้โหเก่ากับเจแปมันเต็มแถวผมคูณ8มาแล้ว เชด คิวไม่ได้วะ อะไรกันครับเนี่ย โอเคจัดไปครับผมนะคูณ9ไปแล้ว โอ้ยมันคือบ่ไหลต่อเนี่ยวะ รอบสุดท้ายครับผมคิวจัดไปเต็มแถวครับผมนะ คูณ4ครับผมยังมีไหลต่อหรือเปล่าโอ้โห บ่มีไหลต่อผมคุณชนะครับผมนั้นรับไปเลย78 บาทครับผม โอ้โหเงียบกริบเอาเอจัดไป ตามมานี่เจ โอ้โห นักเตะมีขาวคนไหนได้เยอะผมนะได้แต่นักเตะนกฮูกนะครับผมนะ โอ้ย เรียบร้อยดีผมสตราแคเตอร์สตราแคเตอร์โอ้โห อะไรวะ จัดไปบ่เนี่ยโอ้ย มันหยังเนี่ยแม่นหยัง แม่นหยังมันคือมาแท้ เช็ดเคแล้วไง มอมีหยังเลยวะ เอาตายแล้วตายแล้วจริงๆตายแล้วจริงๆแบบนี้ มีอีกบ่นอโอเคมาแล้วครับผมเคผมมาแล้วผมเต็มเดียวไปเลย โอ้โหนักเตะมีขาวผมมีแต่กล่องอยู่ข้างหน้า มึงไปกล่องเพื่ออะไรครับผมนะ คิวคูณ5ไปสิเพื่อนเอาตามมาด้วยนักเตะลิงมาแล้วผมลิงกังมาแล้วคูณไปอีก6ครับผมโอ้โหนักเตะมีเขาแล้วไป47 บาทนะผมนะไนซ์มาแล้ว โอ้โหในมา47 บาทแบบนี้ครับผมนะ ต้องไหลไปยาวๆแล้วผมนะเอ้ามาอีกแล้วนักเตะมีข้าวผมครับผมโอ้โหสวยงามไปเลย อ้าวสตาร์แคตเตอร์ตามมาด้วยแบบนี้ก็เรียบร้อยดีสิครับผมนะ เสี่ยงเดิมพันก่อนดีกว่าครับผม เชดเทียดเคแล้วไงได้บ่ได้บ่ ได้บ่โอ้โห เพื่ออะไรผมเนี่ยเสี่ยงเดิมพันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับผมนะ เอาบ่เป็นอย่างครับผมรับไปอีกกับนักเตะมีข่าวซ้อนกัน2ครั้งผม โอ้โหเรียบร้อยดีครับผมเรียบร้อยดียังมีนักเตะลิงมาอีกครับผมโอ้โห ไนส์แตกมาอีกแล้วครับผมนะ โอ้โหในมาอีก31 บาทนะผมนะ จัดไปเรื่อยๆผมโอ้ยนักเตะนกฮูกผมมาอีกแล้วโอ้โห ไหลไปยาวกับนักเตะมีขาวแบบนี้เต็มเต็มครับผมนะโอ้โหมีแพนด้าตามมาด้วยเจ สวยสวยงามๆกันไปเลยครับผมนะ โอ้ยคิวกวางกันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมเต็มเต็มแถวไหลมาอีกหรือเปล่าโอ้โหก้าวไม่มีเลยว่ะ อะไรกันครับเนี่ยตามมาด้วยคิวสวยงามโอ้ย นิดเดียวเท่านั้นครับผม อะไรวะ เอ้านักเตะนกฮูกผมมาแล้วตัวละ จัดไปอีกบ่มันบ่จัดต่อเนื่องวะ ขอ scatter เนี่ยโอ้ยจัดไปเลยผมนักเตะเสือผมมาแล้วผมนะโอ้โห ได้เสือเดียวผมบอมีอีกแล้วเคมันสวยงามแบบนี้เสือผมมาหรือเปล่าโอ้โหเสือผมไม่มาวะ โอ้ยเนาะ เคลียร์บ่ขึ้นแล้วครับผมนะมันคือเคลียร์บ่ขึ้นแท้เสือนี่แหม เอ้ามาแล้วตัวพี่น้องรับไปเต็มๆเลยผมนะ20 บาทแบบนี้ตามมาได้ก้าวสวยงามครับผมคิวจัดไปโอ้โหนักเตะลิงก็มาผมนะ เอ้าตามมาด้วยแพนด้าผมนักเตะแพนด้าแบบนี้เรียบร้อยดีครับผมนะ ในมาอีกเช่นเคยครับผมนะ32 บาทครับผมนะ เช็ดเคแล้วไงโอ้โห10จัดไปครับผมนะ โอ้โหตรามาด้วยเจกับเคสวยงามแบบนี้โอ้นักเตะนกฮูกขาวผมโอ้เต็มเต็มแถวไปเลยครับผมยังมีคิวมาต่อเนื่องแบบนี้เรียบร้อยดีครับผมนะ ผมมีขอจบไว้ส่ำนี้ดีกว่าผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสล็อตทุนหน่อยนะพี่น้องเนอะ ขอมาว่ากันไหมมื้อหน้ามื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.